สวัสดีครับ วันนี้เซลเอ็กจะมานำเสนอรถ อีโคคาร์นะครับ เครื่อง1,200เป็น Yaris ตัว E ปี 12ปี 2018 นะครับ วันนี้เป็นตัวประหยัดน้ำมัน ราคาถูกผ่อนสบายๆนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 378,000 บาทนะครับ เป็นสีขาว เป็นตัว E มาจากโรงงานนะครับ ผมมาดู มีล้อแม็กนะครับ ไม่อยู่ที่ 30,000 กว่านะครับคันนี้ถ้าลูกค้ามีเครดิตดีฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ ไม่ถึง 7,000 นะครับ ผ่อน 6,000 กว่าครับคันนี้เป็นรถอีโคคาร์เครื่อง1,200ประหยัดน้ำมันนะครับ จะพาดูรอบคันก่อนนะครับนี่มือจับครับติดโครเมียมมาด้วยนะครับ ผมแม็กก็เดิมจากโรงงานนะครับ มาจาก โตโยต้าเลยนะครับ มาจากเดิมๆโรงงานนะครับ แต่ที่เสริมมานะครับ เสริมแต่งพร้อมชุดแต่งนะครับ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับสปอยเลอร์อันนี้ติดมาจากโรงงาน พร้อมชุดแต่งเดิมๆนะครับ ผม Yaris ตัว E จะให้ดูรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูภายในนะครับ ไมล์ก็ เจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับ ไมล์อยู่ที่ 30,000นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภายในคราวนี้ครับ ภายในได้อะไรมา เดี๋ยวพาดูไมล์ก่อนนะครับ รถเกียรติ A นะครับ จะให้ดูไมล์นะครับ ไมล์อยู่ที่ 39,000นะครับ พวงมาลัยนะครับ จะมีปุ่มปรับวิทยุนะครับ ตัวนี้ บลูทูธเปิดปิดรับสัญญาณโทรศัพท์ภายในรถครับ ออปชั่นก็โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัว ออโต้นะครับ ปรับ แอร์ออโต้ได้นะครับ นี่ครับผม เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่มาจากโรงงานนะครับ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ สวยสภาพ นี่นะครับ ผม เดี๋ยวจะไปให้ดูห้องเครื่องครับคราวนี้ ดูข้างหลังก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าความกว้าง อเนกประสงค์นะครับ ว่าพับเบาะเข้าไป เป็นรถอีโคคาร์อเนกประสงค์นะครับ ผมเราพับเบาะเข้าไปได้กว้างนะครับ ข้างหลังนี่เป็นกว้าง ใส่ของไปตลาดซื้อได้สบายสะดวกครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ยุคนี้ มาดูห้องเครื่องครับ คราวนี้มาดูเครื่อง นี่ครับเครื่องใหม่ๆครับ ใหม่ๆเดิมๆนะครับ ดูน็อตไม่ขยับครับคำว่าน็อตไม่ขยับนี่นะครับน็อตไม่ขยับ นี่น็อตไม่ขยับไม่มีรอยนะครับ เดิมๆจากโรงงาน รับประกันหลังการขายทุกคันนะครับ ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ บริษัทเรา support หลังการขาย นะครับผมคันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ผ่อนสบายสบาย ประหยัดน้ำมัน 6,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ รถเพิ่งเข้ามาได้แค่ 5-6 วันนะครับ ยาริสตัวนี้นะครับ เป็นที่ยอดนิยมขายดีครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเซลเอ็กครับ 097 269 5746 ยินดีให้บริการนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ